สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณตาเลี้ยงวัวประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณตาเลี้ยงวัวก็ฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นหมา มากัดเป็ดคุณตาเลี้ยงวัวตาย ตายไปสี่โตวค่ะท่านผู้ชม หมามากัดเป็ดคุณตาตายไปสี่โตว เลือดแดงสาดเต็มเลยค่ะท่านผู้ชม คุณตาเลี้ยงวัวจะตีเป็นเลขดีเด็ดตัวใด ก็ไปรับชมกับคุณตาเนาะค่ะเนาะ แล้วกับผีตาทวดมาหาคุณตา จะคงเป็นเลขตัวเก่าหรือเลขจะเปลี่ยนแปลง ก็ไปรับชมรับฟังกับคุณตาเลี้ยงวัวพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณตาเลี้ยงวัวพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณตาครับสวัสดีครับครับผมเนาะ
ครับครับครับสวัสดี
มาฟังความฝันของคุณตาเลี้ยงงัวผู้เพิ่นฝันแม่นอีกท่านหนึ่งครับท่านผู้ชมติดตามเป็นโค้งสุดท้ายไปฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะ เรื่องเล่าเป็นยังไงก่อนครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับฝันว่าจังไดครับคุณตา
ฝันมื้อคืนนี่ล่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่ครับ
เมื่อคืนนี่
ครับผม
ฝันว่า ยามมื้อเช้าน่ะไปเกลือเป็ด
ครับ
ความฝันแล้วนี่ฝันว่าไปเกลือเป็ดเกลือมาแล้ว ก็เลยมานั่งอยู่ มานั่งอยู่ใต้ตารางใต้ถุนบ้านนั่นนะ
ครับ
หมาน่ะจักมันมาแต่ไสมันโดดแล่นมากัดเป็ด
หมากัดเป็ดบ่ครับ
แม่นมากัดเป็ด
อ๋อ ครับ
กดกดว่าในความฝันนั่น
ครับ
มากัดเป็ด ตัวกัดแล่นไปกัดตัวนั้นแล่นไปกัดตัวนี้
ครับผม
เป็ดหลดตายสี่ตัว
เป็ดตายสี่ตัว
แม่น
เป็ดใหญ่หรือเป็ดน้อยล่ะครับคุณตา
เป็ดกับเป็ดใหญ่น่ะเนาะ
โอ้เป็ดใหญ่
เป็ดใหญ่
ครับ
เป็ดใหญ่ก็บ่ทันใหญ่แห้งดอกกำลัง ขนมันสิสิสิเต็มโตมันน่ะนะ
ครับ
มันกับกับเป็นเป็ดใหญ่แล้ว
ครับ
มันแล่นมามันสวบเอาสวบเอาตายสี่ตัวเลยคนว่า
ครับ
นี่ล่ะความฝันนั่นว่าตัวนั้นคิดว่ามันสิเป็นเลขตัวอะไรวะในคิดในอ่านในใจนะ
ครับ
จังว่า เกลือแล้วมันทันเป็ดมากินข้าวอยู่ในตารางหมาพะแดนมามามาสวบเอาสวบเอา
หมาจักตัวล่ะครับแล่นมาสวบ
หมาตัวเดียว
หมาตัวเดียวเป็ดตายสี่ตัว
เป็ดตายสี่ตัว
โอ้ครับ
หมาตัวเดียว
ครับคันถ้าคุณตาแปลสิแปลเป็นตัวไหนเนาะครับ
โอ้ยหมานี่บ่หมานี่มันต้องสี่นะน้ำสี่หมามันสี่ขาเนาะ
หมาสี่ขา
คันให้พ่อใหญ่บอกเลย
ครับ
พ่อใหญ่บอกหมาสี่ขา
เป็ดก็สี่ตัว
เป็ดก็สี่ตัวตายอีกว่านี่ตายสี่ตัวอีก ตายนี่มีศูนย์เลยตาย
ตายนี่เป็นศูนย์ ครับตายเป็นศูนย์เนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ
สี่ศูนย์ก็ไรเลย
สี่ศูนย์
เออ
ครับผม
หรือที่เป็ดนี่เป็นแปดก็เป็นบ่แปดน้ำเป็ดแปดปอแปด
เป็ดแปดบ่ครับเป็ดแปดก็คือครับคุณพ่อ
แปดสี่ก็เป็นได้
แปดสี่สี่เนาะ
เออ
หมาสี่ขา
เออนี่ความฝันเป็นจังซี่นะ
แล้วก็เป็ดสี่ตัวแปดสี่สี่ไปเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
เออคืออยู่เลย
หรือว่าแปดสี่สี่แปดก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่นแต่ว่าหมาเนี่ยมันก็สี่ขาให้คือความพ่อใหญ่คิดเลย
ครับผม ครับ
เออเป็ดนี่มันก็ก็สี่ตัวก็สี่ก็ไหล
ครับ ครับ
บาทนี่เขาจะเอาไปน้ำบ่ เป็ดนี่เป็นแปดก็ไหลปอเป็ดปอแปด
ครับ อืมครับครับ มาถ่ายคลิปของคุณตาช่วงวันอาทิตย์ก่อนกับเป็ดน้อยกำลังกำลังออกบ่แม่นบ่ครับ
บ่บ่ มันใหญ่เดี๋ยวนี้
โอ้มันใหญ่แล้วโอ้
เออเป็ดใหญ่ม้วนใหญ่ก็มีม้วนน้อยก็มี
โอ้ม่วน
มันพอกัดไปกัดตัวใหญ่บอกง่ายๆจ้ะ
โอ้กัดตัวใหญ่ครับผม
เออมันไปกัดตัวใหญ่มันบ่ได้กัดเป็ดน้อย
เลือดแดงบ่ครับเลือดแดงจึ่งๆบ่
อุ้ยแดดแดงสะเนี่ย
โอ้แนวกัดกัดคอบ่ครับ
กัดโตมัน
กัดโตอืมครับครับครับ
กัดโต ขาบขนแตกเป็นปุ่มบอก
ครับขนแตกเลย
ตัวกัน ไล่แล้วเว้ยหมามกระแดนหนีเนาะ
ครับ
เหลือแต่เป็ดทันที
อืมครับครับ
เออ
สิแปลเป็นตัวใดก่อนครับให้ เอฟ ซี
ห่วย เป็ดนั่นมันสี่ตัวก็เอาสี่ ตายนั่นก็สิบ่มันศูนย์บ่มันตาย
อืมสี่ศูนย์เนาะครับเนาะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์กับสี่แปดสี่แปดแปดเนาะคุณตาเนาะ
เออสี่แปดแปดสี่แปดแปดก็ไล่หมากับเป็ด
ครับ ครับ
เออ
แปดแปดก็มีอีกเสมอครับ
แปดแปดตัวมัน มันมันเป็ดเป็ดสี่ตัว
ครับเนาะบัดหาเพิ่นมักเลขเป๋าก็ได้เนาะครับเนาะ
เออ เออลองเบิ่ง
ครับผมครับผมได้ครับคุณตาครับผมเนาะ อันเป็นจังไดครับความเคลื่อนไหวของ ผี พ่อโตบ่ครับมาบอกเลขสามตัวอาทิตย์ก่อนนะครับเป็นจังไดเนาะ
ผีพ่อโตแต่ก่อนนั่น
ครับ
บางอาทิตย์ก่อนนั่นล่ะเพิ่นมา
ครับ
มามามากินปลานำ
โอ้ครับไปกินปลาสาโอ้ครับ
เพิ่นอยากกินเหล้า เพิ่นมาขอกินเหล้านำสิกินจังได๋แล้วเฒ่าแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ยินแล้วโลดนี่แหล้ว
ครับ
มาเที่ยวนี่เพิ่นก็เมื่อ
ครับ
เมื่อนั้นผัวกับเมียเพิ่นเพิ่นสิเมื่อเพิ่นก็ย่างนำก้นกันไปตัวเลยเอื้อนถามเพิ่นพ่อโต บ่เลยเด็กดีบ่เอื้อนเอื้อนถามเพิ่นโตนั่นเมียเพิ่นก็งวกหน้าปั๊บมา
ครับ
สามศูนย์เจ็ดนี่เพิ่นเพราะว่าเมียเพิ่น
สามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ดหรือสามเจ็ดศูนย์ครับคุณตา
สามศูนย์เจ็ดสามเจ็ดศูนย์นี่ล่ะเพิ่นว่าจังซี่
โอ้ครับสลับกันเนาะครับเนาะ
เออสลับกัน
เอาเอาครับผมเอาตามคุณตาว่าล่ะครับท่านผู้ชม
เออสามศูนย์เจ็ดสามเจ็ดศูนย์นี่ล่ะครับ
ครับมามารอบแรกๆคุณตาว่าสามเจ็ดศูนย์
เออ
<laughs> มารอบนี้ว่าสามศูนย์เจ็ดครับเอาก็กันไว้ทั้งสองอย่างเนาะครับเนาะครับผม
เออสามเจ็ดศูนย์ นี่นี่นี่ฝันเสียก่อน
ครับผม
ฝันเท่านี้เพราะว่าหมามากัดเป็ดตายสี่ตัว
ผีโบมาหาเลย
บ่
ครับผมครับผม
บ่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 เห็นผีบ่เห็นพ่อใหญ่โต
อืมครับครับโบเป็นหยังครับ
ฝันเห็นแต่หมา
ครับ
เทื่อนี่
ครับผม
นี่ล่ะพ่อใหญ่ก็เลยมาคิดแล้วมาตีเป็นเด็กสิเอาสี่ตัวหมามีสี่ขา
ครับตายกับศูนย์
เป็ดมันก็สี่ตัวตายมันก็เป็นศูนย์
ครับครับผมครับ
นี่ล่ะนี่ล่ะท่านี่ล่ะความฝันพ่อใหญ่ก็ได้
ครับ คันถ้า เอฟ ซี แปลได้ก็คอมเมนต์บอกเบาแอมเราทงนำไปเด้อเนาะครับ เอฟ ซี เนาะครับผมก็มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ครับนี่ครับคุณตาครับผม
นี่ละความฝันพ่อใหญ่ก็เป็นจังซี่ก็ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาคิดเบิ่งแล้วก็คันมันอันนี้ก็ซื่อๆลองๆเบิ่ง
อืมครับ ครับผมครับผม
ตาก็สิลองเบิ่งคือกันเพราะว่าตาก็เคยฝันคิวอยู่นะ
ครับ ครับผมครับผม
เออ
ครับขอบคุณหลายๆครับคุณตาครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม เดี๋ยวเบาแอมมาทง
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณตาเลี้ยงวัวกับแคปหน้าจอยเบิ่งเด้อค่ะ คุณตาเลี้ยงวัวกับฝัน ฝันเห็นหมามาคาบเป็ดคุณตา ตายไปสี่โตวคุณตากับตีเลขดีเด็ดให้มาเป็นเลข สี่ศูนย์สี่แปด สี่แปดแปด สี่ศูนย์สี่แปด สี่แปดแปด แล้วก็ผีตาทวด มาหาคุณตาเนาะค่ะเนาะมาหาคุณตาแล้วก็คุณตาก็ถามโชคถามลาภคุณยายก็เลยห้องมาบอกเลข บอกเป็นเลขสามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกศิลาธรรมชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงๆรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ